มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสี่ยโป้ลอยแพบิณฑ์ หลังสันธนะงัดหลักฐานเด็ด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา นายสันธนะประยูรรัตน์ อดีตรองผู้กำกับสันติบาล พร้อมด้วยนายอภิรัชต์ชัดอานนท์หรือว่าเสี่ยโป้ แถลงข่าวยืนยันเดินหน้าร้องกองบังคับการปราบปรามเอาผิดนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ นักแสดงพร้อมเปิดหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีการแอบอ้างโครงการของมูลนิธิศิริราช ขณะที่การแถลงข่าวนายสันธนะได้นำรูปภาพของนายบิณฑ์มาตั้งร่วมโต๊ะแถลง โดยก่อนเริ่มแถลงข่าวนายสันธนะให้ผู้ติดตาม พยายามติดต่อนายบิณฑ์ให้มาร่วมแถลงข่าว ชี้แจงข้อเท็จจริง กรณีเรียกรับเงินบริจาค สองล้านบาท จากนายอภิรัตน์เพื่อจัดทำเสื้อสีชมพู แต่ไม่สามารถติดต่อได้จึงนำรูปภาพของนายบิณฑ์มาตั้งโต๊ะแถลงค่ะ นายอภิรัตน์ยอมรับว่ามีการพูดคุยเรื่องดังกล่าวจริงนะคะ ระหว่างรอรับเสด็จที่ซีคอนบางแค โดยมีนายนิรันดร์เป็นผู้ร่วมพูดคุย ว่าจะจัดทำเสื้อสีชมพูประดับตราสัญลักษณ์อ้างว่าที่ไม่ใช้เสื้อสีเหลืองเพราะไม่ชอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และขอให้ช่วยสนับสนุนเงินจำนวน สิบ ล้านบาท จึงรับปาก แต่ที่ติดขัดเนื่องจากไม่สามารถถอนออกนอกประเทศได้จึงไปขอยืมเงินของซอมาได้ สอง ล้านบาท และให้ไปปรึกษากับนายสันธนะเพื่อตรวจสอบ จากนั้นนายสันธนะนะคะได้ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่การโทรพูดคุยกันเป็นเวลา สามนาที ห้าสิบสอง วินาที พร้อมเล่าว่าขณะพูดคุยกันนายบิณฑ์อ้างว่าสมทบทุนโครงการมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งมีการจัดทำเสื้อสีชมพูให้กับผู้ที่ร่วมบริจาค หนึ่งร้อย บาท แต่กลับให้โอนเงินสด สอง ล้านบาทเข้าบัญชีส่วนตัว จึงเป็นที่มาของการตรวจสอบค่ะ โดยระหว่างการแถลงข่าวนายสันธนะได้อ่านหนังสือตอบกลับของนายแพทย์บุญ วนาสิน ประธานกรรมการบริษัทธนบุรี เฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัด ที่เป็นผู้ดำเนินโครงการที่นายบิณฑ์อ้างถึง โดยเนื้อหาเป็นการยืนยันว่านายบิณฑ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการโครงการนี้ และการโอนเงินบริจาคจะต้องผ่านมูลนิธิศิริราชเท่านั้นค่ะ จึงเชื่อว่าการรับบริจาคของนายบิณฑ์เป็นการแอบอ้างค่ะ หลังจากเปิดเอกสาร นายสันธนะนะคะได้ทวงถามจุดยืนของนายอภิรัตน์ว่าจะดำเนินการหลังจากนี้อย่างไร ทำให้นายอภิรักษ์นะคะยืนยันว่าต้องการแค่ทำบุญ และระบุว่ามีอาชีพที่สามารถหาเงินได้จากต่างประเทศค่ะ และไม่ต้องหากินด้วยวิธีนี้ และหากว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรนายบิณฑ์ก็ควรให้ตรวจสอบ เพราะเอกสารมีครบถือว่าเป็นเรื่องที่อันตราย และในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายสันธนะจะเดินทางไปยังกองบังคับการปราบปราม เพื่อแจ้งความดำเนินคดีพร้อมเรียกร้องให้นายบิณฑ์ เดินทางไปแสดงตัวเพื่อความบริสุทธิ์ใจ ขณะที่นายอภิรักษ์นะคะยืนยันว่าจะเดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามด้วย เพราะเอกสารหลักฐานค่อนข้างแน่นหนาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ